สวัสดีครับ เมนูตอนเย็นครับ นำเสนอครับ ต้มแซ่บไข่ปลาครับ ไข่ปลานี่ใช้เป็นส้มไข่ปลาครับนี่ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูด เครื่องสมุนไพรครับ พอน้ำเดือดก็ใส่ลงไป เอาไข่ปลา ส้มไข่ปลาใส่ลงไปครับ ใส่ไป น้ำเดือดใส่ไปเลยครับ นี่ครับ ใส่ไปเลยครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ต้นหอมผักชีครับ ปรุงรสเรียบร้อยแล้วครับ น้ำปลา ผงชูรสครับ นี่ครับ เพิ่มสีสันครับ ใส่น้ำพริกเผาลงไปครับนี่ เพิ่มสีสันครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต้มยำส้มไข่ปลาครับนี่ นี่ ใส่น้ำพริกเผาด้วยครับนี่ นี่ครับ น่าทานไหมครับ ต้มยำส้มไข่ปลาครับ น่าทานไหมครับ ต้มยำส้มไข่ปลาครับนี่ กินคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆ ครับนี่ ข้าวเหนียวนี่ใช้หม้อข้าวหุงครับนี่ ใช้หม้อข้าวหุงครับ นิ่มๆ ครับนี่ เมนูนำเสนอเย็นนี้ครับ นี่ครับ น่าทานไหมครับ สวัสดีครับ